สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรามาตามข่าวนะครับ เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือมีข่าวที่จะย้ายไปร่วมทีม แชมป์เจลีกครั้งล่าสุดอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็จะพบกับนี่แหละครับ เพจ Japan Football เนี่ยนะครับ เนี่ยครับนี่ครับตื่นขึ้นมาผมก็พบข่าวนี้เลยนะครับ ก็ หลังจากที่ผมได้อ่านข่าวเพจ Japan Football นี่ก็ยังไม่นี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปดูตามข่าวช่อง YouTube หลายช่องนะครับของพี่ฟลุ๊ค แฟมิลี่แกก็ยืนยันมาเหมือนกันครับว่าข่าวนี้น่าจะชัวร์มากเกือบ เรียกว่าเกือบ 100% นะครับ แล้วก็ข่าวตอนนี้ก็กำลังประโคมกันอยู่นะครับว่า เตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมแกร่งนะครับอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ซึ่งก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับเจชนาธิปนะครับในการย้ายทีมครั้งนี้ด้วยนะ